ความร่วมมือกันนะครับระหว่าง TrueBusiness กับหัวเว่ยรวมไปถึงการที่หัวเว่ยเนี่ยมีการจัดเวิร์กช็อปนะครับทั้งในแง่ Technical และในแง่ Commercial นะครับเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงานนะครับของทางกลุ่ม TrueBusiness
จริงๆ เราเป็น Software Driven นะครับ เป็น Cloud Led Company นะครับ สิ่งที่บริษัททำก็คือช่วยให้ลูกค้า transform ในส่วนของขึ้นไปหาส่วนที่เรียกว่าเป็น Hybrid Cloud สิ่งที่เรา partner กับ TrueBusiness ก็คือว่า True เนี่ยมี Infrastructure พร้อมทุกอย่าง เป็นการช่วยส่งเสริมนะครับให้การเคลื่อนย้ายข้อมูลในลักษณะของ Hybrid Cloud ที่ผมพูดถึงเนี่ยเกิดความเป็นจริงนะครับ
เราเชื่อว่าโซลูชันที่เรามีเนี่ยสามารถ address หลาย ๆ ตลาดหลาย ๆ segment ได้ เช่นกันกับ TrueBusiness เราโซลูชันหลากหลายของเราเนี่ยสามารถทำให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ ความแตกต่างคือว่า TrueBusiness เองเนี่ยเขาเป็น provider เราเป็น supplier เขาสามารถเอาโซลูชันของ Cisco เราเองเนี่ยไปเสริมกับโซลูชัน อื่น ๆ ที่เขามี แล้วสร้าง value ให้กับ end customer ได้ดีกว่าเราทำด้วยตัวเอง
TrueBusiness มีความพร้อมด้านเทคโนโลยีครับ บุคลากร แล้วก็ฐานลูกค้าครับ ทั้งในกลุ่มที่เป็น Enterprise แล้วก็ SME ครับ ในเรื่องของ culture การทำงานระหว่างทีมก็สามารถที่จะผสมผสานกัน แล้วก็นำเสนอ value ของ Genesis และ TrueBusiness ได้ดีครับ
การที่เรา partnership ร่วมกันกับ TrueBusiness นะคะ ส่วนสำคัญหลักๆเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่ True นะคะ มีฐานลูกค้าครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่เรามีความมุ่งเน้นร่วมกันพัฒนาบุคลากร ในการที่จะดูแลลูกค้าที่เราได้ deliver solution ไปหาเขานะคะ ในองค์กรต่างๆ
ปัจจุบันทาง Palo Alto Networks มีความร่วมมือกับทางกลุ่ม True นะครับในการพัฒนา Service โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Cyber Security เราตั้งใจที่จะให้ Digital Transformation ของกลุ่มลูกค้าที่เราดูแลอยู่เนี่ยผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัยนะครับ
We believe the collaboration between Alibaba Cloud and True 5G Business is necessary and also will contribute for the local economy and companies to gain competitiveness in the global market for the next decade.
องค์กรธุรกิจจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีในการขับเคลื่อน partner ที่มีความสามารถในการ ตอบโจทย์ได้ทั้งเทคโนโลยี แล้วก็นำเสนอในลักษณะที่เป็น managed service โดยเฉพาะ service provider แบบ TrueBusiness เนี่ยจะสามารถตอบโจทย์องค์กรธุรกิจได้ดีมากกว่า